อ้าวทำอะไรพัด
กูจะกลับรถออกไปข้างนอกอะดิ
อ้าวกูเห็นทำอยู่ตั้งนานแล้วหนีออกมา จะไปยากอะไรแค่กลับรถเนี่ย เอา ไปแล้วคันอื่นมีเยอะแยะไม่ไปเอา
กูอยากขับคันนี้
ไหนหนี
โอ้ย
อุ้ยมึงก็เนาะทำอะไรแต่ละอย่าง
อ้าว
ไหนมานี่
โอ้ย ทำซองอะไรแกะยากจังลูก
ยากเย็นเนาะ ครีมซองใบบัวบกมันแกะง่ายจะตายเนี่ยแล้วก็สบู่ใบบัวบกเนี่ยแค่ฉีกแค่เนี้ย มันง่ายแต่มันยากสำหรับมึงไง มึงเป็นพี่กูนะเนี่ยกูต้องทำให้ทุกอย่างเลยเหรอ
เยี่ยม โบ ช่วยยกหน่อย เร็วคนละข้าง
หนี
ว้าว
เอาขึ้นรถดิ
มันเปียกนั่งไม่ได้
โอ้ยมึงนี่
กูจะนั่งยังไงล่ะ
เอา
ว้าว
แห้งแล้ว
เยี่ยม
กูเป็นพี่หรือกูเป็นน้องกันแน่
ไปเลยจ้ะ